สวัสดีครับแฟนคลับเสี่ยวบุกท่านนะครับ วันนี้ชวนท่านฟัง มิเนวินี่ Wisdom นะครับ พี่มาร์คบอกว่ามือใหม่ใช้เวลามากเกินไป กับการพยายามค้นหากลยุทธ์เข้าเทรด แต่ไม่ใช้เวลามากพอไปกับการบริหารจัดการเงินนะฮะนี่เป็นคำพูดครับที่ผมได้มาจากเป็นตัวอย่างนะฮะ sample นะหนังสือ Stock Market Wizard นะครับ ชื่อไทยว่าพ่อมดเซียนหุ้นแห่ง Wall Street นะฮะก็เล่มนี้ต้นฉบับนะ พิมพ์ครั้งแรกเมื่อปี 2003 นะครับ ผ่านมา 20 ปีครับบ้านเราก็ พิมพ์เป็นภาษาไทยครับ ที่พิมพ์เป็นภาษาไทยภาคแปลนะ ก็ถือว่าอาจจะถ้าดูเวลาเนี่ย20 ปีเนี่ยจะมีอะไรน่าสนใจไหมสำหรับผมเองนะ น่าสนใจมากครับ น่าสนใจมาก ยังคงมี value นะ ยังคงมีไอเดียที่สามารถเอามาประยุกต์ใช้กับการเทรดได้อย่างแน่นอนฮะ เพราะว่าการเทรดแท้จริงนะฮะ มันเป็นเรื่องของ mindset วิธีคิด เป็นเรื่องของกระบวนการครับ ซึ่งกระบวนการนั้น ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปกี่ปีนะฮะ ยังคงใช้งานได้ ก็นี่ฮะ มีคนหนึ่งครับที่การันตีว่า work แน่นอนครับคือครับ มาร์ค เมเนวินีฮะเล่มนี้มีบทสัมภาษณ์ของพี่มาร์ค เมเนวินีนะฮะ หุ้นทุกลมหายใจเข้าออกนะฮะ แต่ก่อนอื่นนะผมก็ชื่นชมสำนักพิมพ์ N6 นะฮะ เพราะว่าเขาตั้งใจนะ คือเป็นความกล้าแล้วก็ความกล้าลงทุนนะฮะ ที่จะซื้อลิขสิทธิ์มาแล้วก็ลงทุนเงินในการตีพิมพ์นะฮะไหนจะเป็นส่วนของการจ้างนักแปลนะฮะ ผมว่าน่าสนับสนุนนะครับ น่า support นะสำหรับความตั้งใจของสำนักพิมพ์แห่งนี้นะฮะทำให้เราได้อ่านหนังสือดีๆ อย่างมากมายนะฮะ ขอชื่นชมนะครับ ผมจะพยายามเชียร์นะ ให้คุณซื้อมาอ่านกันนะครับ เพราะว่าเล่มนี้ทรงคุณค่ามากครับนะฮะ ถือว่าเป็นหนึ่งในหนังสือที่น่าจะติด top นะฮะ ติด top 50 นะครับ ของหนังสือการเทรดที่ดีที่สุดนะครับ ผมมองงี้เลยนะ ติด top 50 เลย เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ย มีพี่มาร์ค เมเนวินีอีกคนนึงน่าสนใจคือเอริกเคียฟนะคนนี้ก็เขียนหนังสือเยอะเหมือนกันนะ โดยเฉพาะเรื่องของ mindset แต่มีหลายคนนะครับที่น่าสนใจที่ผมพยายามจะเอาไอเดียเขามาสรุปให้คุณฟังแล้วกันนะฮะ แต่ถึงกระนั้นนะ ถ้า N6 เขามีวางขายเมื่อไหร่ก็เชิญชวนให้ซื้อมาอ่านนะครับ อย่างนั้นก็ support นะ support เขานะฮะ เพราะว่า ไม่มีสำนักพิมพ์ไหนที่เขาจริงจัง และก็ เรียกว่า นำเสนอของดีให้กับนักเทรด ได้มากสุดได้มากเท่านี้นะครับในบ้านเรานะ N6 คือเบอร์หนึ่ง number one เลยนะฮะ กลับมาครับที่ เป็นบทสัมภาษณ์พี่มาร์ค มิเนอร์วินีนะฮะ เขาก็ ผมไป คุณชเวเกอร์ก็บอกว่าพี่มาร์คจริงๆเขาเป็นดูเป็นคนหยิ่งๆเลยนะคือ ค่อนข้างจะกร่างหน่อยๆคือ ประมาณว่าไม่เชิงว่ากร่างประมาณว่าเป็นคนที่ภูมิใจในความสามารถตัวเองเลยนะเป็นคนที่ออร่า ภูมิใจในความสามารถตัวเองนี่สูงมากครับโดดเด่นมากเนี่ย ซึ่งเป็นสิ่งที่แตกต่างจากคนอื่นทั่วไปที่คุณแจ็คชเวเกอร์เจอนะนี่เป็น character ที่คุณแจ็คชเวเกอร์บอกนะ แล้วก็ที่สำคัญคือพี่มาร์คตอนนั้นนะตอนให้สัมภาษณ์ เขาป่วยนะ อุณหภูมิร่างกายเนี่ย39 องศาแต่เขาบอกว่าเขาจะ ไม่ยกเลิกการให้สัมภาษณ์เพราะว่าการให้สัมภาษณ์ กับแจ็คชเวเกอร์เนี่ยลงหนังสือ Market Wizard นั้นเป็นหนึ่งในความฝันของเขาครับนี่ครับ ผมอยากจับประเด็นนี้ว่าว่ะ พี่มาร์คเป็นคนหนึ่งที่เขามีความฝัน ถ้าคุณตามงานที่ผมทำทั้งหมดนะไม่ว่าจะเป็นทางคลิปเองก็ตาม หนังสือเองก็ตามนะ คำหนึ่งพี่มาร์คผมเอามาใช้บ่อยมากคือเอามาอ้างบ่อยมากคือ คุณตั้งเป้าหมายไว้ที่ เป็น The Great ให้ได้ก่อน เป็นนักเทรดยอดเยี่ยมให้ได้ก่อน ถ้าคุณเป็นได้นะ เดี๋ยวมือจะตามเองครับ นี่ครับนี่เป็นสิ่งที่สะท้อนพี่มาร์คแกมีความฝันเนี้ยตั้งเป้าละ แล้วแกก็เป็นได้ครับแกเป็น The Great ได้โดยการไปแข่งขัน US Investing Championship ก็ได้เป็นแชมป์ใช่ไหมแล้วก็ มีความ proud ตัวเอง ที่สำคัญคือ แกมีความฝันอยู่ลึกๆว่าเนี่ยถ้าแกเป็น The Great นะเป็นนักเทรดที่ยอดเยี่ยมนะแกจะ ให้สัมภาษณ์ในหนังสือ Market Wizard ของแจ็คชเวเกอร์และแกก็ทำได้ครับ มันเป็นความฝันที่ อยากให้ หลายท่านเอาไปแรงบันดาลใจครับ ผมมี จะเรียกว่านักเรียนนี่ไหมก็ไม่เชิงเป็นคนเป็น FC แล้วกัน FC แล้วกันท่านหนึ่งนะเขาก็มีความฝันนี้เช่นกันนะผมก็ ให้กำลังใจ อยู่เบื้องหลังนะ ว่า อยากให้คุณทำได้ครับคุณมีความฝันที่ยิ่งใหญ่มากแล้วก็ ถือว่าเป็นสิ่งที่ น่าภาคภูมิใจนะที่เราได้รู้จักกันนะฮะ พี่มาร์คเองเช่นกันฮะเป็นคนหนึ่งที่ผมอยากให้คุณนั้น เอาไปแรงบันดาลใจนะ6 ปีแรกของการเทรดของแกนั้นล้มเหลวไม่เป็นท่านะหมดตัวหลายครั้งแต่ว่า ไม่เคยยอมแพ้ครับ แกก็พยายาม ที่จะศึกษาค้นคว้าแล้วก็อัปเกรดตัวเองครับจนกระทั่งสำเร็จจนได้ครับ พลังใจ พลังความตั้งใจสูงมากครับเนี่ยเล่มนี้ก็จะบอกคุณว่าเนี่ยพี่มาร์คสัมภาษณ์ว่าแกเจออะไรบ้างเริ่มต้นแกก็เป็น บ้านยากจนแหละใช่ไหมเรารู้กันดีแล้วก็ แกเป็นนักดนตรีครับเป็นมือกลอง แล้วก็มีสตูดิโอของตัวเองด้วย เอาเงินจากการเป็นมือกลองแหละ การเปิดสตูดิโอแหละมาเทรดครับเป็นหุ้นนะ ช่วงแรกก็เจ๊งบงไม่เป็นท่าครับนะฮะ เจ๊งไม่เป็นท่าเลย ขาดทุนยับเยินครับเพราะว่าเทรดโดยที่ คือไม่ได้ใช้ความรู้ตัวเองครับ ซื้อตามการให้สัมภาษณ์ซื้อตามคำแนะนำของคนอื่นนะ ของโบรกเกอร์ก็ขาดทุนหนักนะฮะ แต่แกก็ไม่เคยยอมแพ้ครับก็มีการพัฒนาระดับตัวเองจนกระทั่งนั่นแหละครับเจอ aha moment ครับ ได้จิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายลงตัวแล้วก็กลายเป็น สำเร็จ อย่างขั้นสูงครับไปแข่ง US Investing ก็สำเร็จอย่างมากมายฮะ มีตอนนึงครับที่ผมชอบมากคือเนี่ย พี่มาร์คบอกว่านะ ผู้คนมากมายครับพอรู้ว่าพี่มาร์คเนี่ยประสบความสำเร็จอย่างสูงในการเทรดนะคือไปแข่ง US Investing Championship ก็ได้กำไรมากมายครับ บันทึกผลการเทรดผลงานก็ปั้นพอร์ตโตระดับ 30,000% เลย ทุกคนก็อยากรู้ว่าเอ๊ะ หน้า จอเทรดของแกเนี่ยมีอะไรบ้างจะได้ Copy เอาไปใช้ indicator อะไรบ้าง สูตรสแกนมีอะไรบ้างจะคิดคนส่วนใหญ่คิดงี้นะ ใช้ indicator อะไรบ้าง สูตรสแกนอะไรบ้างเอามา แค่ฉันได้ตัวนี้ไปนะ รับรองว่า ฉันรวยแน่เนี่ยพี่มาร์คจะเรียกว่ากล่องดำ ทุกคนอยากรู้ว่า ผมมีกล่องดำอะไร ถ้าเขารู้เขาจะเอาไปใช้เขาจะรวยประมาณนี้นะแต่พี่มาร์คบอกเลยว่า ไม่ใช่ สิ่งนั้นอะ ไม่ใช่ความได้เปรียบเลย การเทรดสำเร็จของพี่มาร์คนั้น มันไม่ใช่วิทยาศาสตร์ pure บอกงี้นะ แต่ มันมีทั้ง ศิลปะเข้าไปด้วยครับเนี่ย แกใช้ทั้งศาสตร์และศิลป์ในการเทรดนะฮะ จึงสำเร็จได้โอเคละก็บอกว่า วิทยาศาสตร์อ่ะ อาจช่วยคุณ เพิ่มความน่าจะเป็นได้แต่ว่า ไม่ มันไม่พอครับ โมเดลในคอมพิวเตอร์ สูตรสแกน ช่วยอะไรได้ไม่มากมายหรอก ที่สำคัญแกบอกว่านะ ถ้าคุณอยาก จะเทรด ให้ได้กำไรมากมายให้สำเร็จเหมือนอย่างที่พี่มาร์คทำแกบอกว่านะ คุณต้อง ทำความรู้จัก ปรัชญาการเทรดครับ ปรัชญาการเทรดนะหลักการเทรดแล้วก็เทคนิค การบริหารจัดการเงินครับพวกนี้ สำคัญมากกว่าครับ เชื่อไหมครับว่าประเด็นพวกนี้แหละ ที่เป็นแรงบันดาลใจผมเอาไปเขียนหนังสืออย่างมากมายครับ ว่ะพี่มาร์คบอกว่าความจริงแล้วน่ะ ไอ้พวกของ indicator สูตรคัดหุ้นนั้นไม่สำคัญเลย สำคัญน้อยมากแล้วกันสำคัญอยู่แต่มันไม่มากมายนักแต่ สิ่งที่ควรจะเรียนรู้คืออะไรครับ กลยุทธ์ที่ออกแบบมาให้เหมาะกับกลยุทธ์ตัวเองครับนะฮะ ปรัชญาการเทรดครับ หลักการเทรดครับแล้วก็เทคนิคการบริหารจัดการเงินครับ ตรงนี้มากกว่าครับที่ เราควรที่จะเรียนรู้ศึกษา จากพี่มาร์ค โมเนลนี่ครับผมก็ไปแกะมากมายครับได้หนังสือ ได้อีบุ๊กแบบว่าโอ้โห นะฮะ ส่วนใหญ่นะผมว่าผมได้ไอเดียจากพี่มาร์ค โมเนลนี่นะก็ยังมีของฟรีนะ โมเนลนี่ Gold Nugget กฎการเทรดนะฮะ โอ้เยอะครับผมได้ไอเดียจากพี่มาร์คเนี่ยในแบบที่ เป็นสิ่งที่ทรงค่ามากครับคือผมพยายามแกะว่า วิธีการคิดของแกคิดอะไรอยู่ ซะมากกว่านะผมเชื่อหนึ่งที่ คนโบราณบอกกันว่า คนที่มีปัญญา จะเรียนรู้ว่า คนสำเร็จเขาคิดอะไร คือเรียนรู้วิธีคิด แล้วไปประยุกต์ใช้กับตัวเองให้ได้ดีที่สุดนะฮะ พี่มาร์คบอก มือใหม่จำนวนมากนะสนใจเป็นแค่วิธีการคัดหุ้นฮะ ไม่จำเป็นฮะมันจำเป็นเนาะมันจำเป็นอยู่แต่มันจำเป็นไม่มากครับ สิ่งที่ควรเรียนรู้คืออะไรครับ เรื่องของเทคนิคครับ เรื่องของวิธีคิดวิธีการแล้วก็ การบริหารจัดการเงินครับเนี่ย ผมเลยเอามาเป็นไอเดียในการเขียนมากมายครับ Exit ก็มีส่วนฮะ <laughs> Position Sizing ปั้นพอร์ตฮะ Technical Analysis แล้วก็วินัย Edge นะครับ ว่าเรื่องพวกนี้เป็นสิ่งที่ มันก็สนุกนะกับการ ทำความเข้าใจวิธีคิดของคนสำเร็จมันเป็นเหมือนกับ คำถามปลายเปิดนะครับ เขาก็ไม่ได้บอกอะไรที่แบบที่ในแบบที่มัน fix หรอก1 2 3 4แต่ไม่ใช่เขาบอกมา เป็นหัวข้อกว้างๆนะแล้วก็ไปแกะ ไปเรียนรู้เองครับตอนนี้ว่าสำคัญนะสำคัญมากนะ ดังนั้นเนี่ยอย่าพยายามครับ คือโอเคละ ผมเข้าใจนะว่ามือใหม่จำนวนมากเนี่ยการที่เราเริ่มต้นนับหนึ่งจากการเรียนรู้วิธีการคิดไม่ใช่การคัดหุ้น ของเซียนนั้นมันเป็นหัวข้อแรกที่มันเข้าใจง่ายสุดละ จับต้องได้ เข้าใจง่ายแต่ ไม่พอนะไม่พอ เราควรเรียนรู้ที่จะอะไรครับ เรียนรู้ว่าเอ๊ะ เขามีเทคนิคการจัดการเงินยังไง position sizing ยังไง การบริหารความเสี่ยงเป็นยังไง วินัยล่ะคืออะไรยังไงเนี่ย และความได้เปรียบการเทรดคืออะไรกันแน่เนี่ยผมเนี่ยสำคัญกว่า แน่นอนว่า พี่มาร์ค ไม่ได้บอกแบบเป๊ะๆครับผมก็ไปแกะมาแล้วก็กลายเป็น อีบุ๊กนี้ขึ้นมาครับเนี่ย ล้ำลึกมากนะล้ำลึกมากการที่ใครสักคนสำเร็จนั้นไม่ใช่เพียงแค่ว่า เขา มันเป็นการบูรณาการความรู้ครับที่ เราจำเป็นต้องแกะต้องมาขยายความเองครับผมก็ไปแกะตามคำพูดที่แกทวีตลง Twitter แล้ว มาขยายความตีความว่ามันเป็นงงี้งนี้นะแล้วก็ กลายเป็นไอเดียขึ้นมาแต่ไอเดียทั้งหมดนั้นนะมันก็เป็นสิ่งที่ ทำมาเพื่อที่จะให้เราเข้าใจเองแหละอันดับหนึ่งนะผมเข้าใจเอง แล้วก็ เป็นเรื่องดีนะต้องบอกตรงว่า สารภาพว่าตั้งแต่ว่า เข้าใจว่าการเทรดของพี่มาร์กนั้นจริงๆจุดเปลี่ยนมันคือว่า ผมอ่านหนังสือพี่มาร์กเล่มแรกที่เขียนว่าที่ชื่อว่า อะไรนะเล่มแรกอะเทรดอย่างพ่อมดตลาดหุ้นใช่ไหมจำไม่ผิดนะ เล่มขาวอะจำชื่อไม่ได้ ผมได้ไอเดียแรกคือว่าตัดขาดทุน ต้องตัดขาดทุนไม่เกิน 10% นั่นแหละเป็นอันดับแรกของการจุดเปลี่ยนมันนะแต่นั้นเนี่ย ก็เริ่มเรียนรู้ที่จะ บริหารจัดการความเสี่ยง เรียนรู้ที่จะมีวินัย เรียนรู้ที่จะ แยกแยะตลาด easy money hard penny สุดท้ายเนี่ยมาลงที่อะไรครับ เรื่องของ position sizing แล้วก็เรื่องของการ edge ครับ ความเชื่อมั่นในกลยุทธ์ตัวเองครับพวกนี้มันเป็นสิ่งที่ เราแกะจากเขาเองแหละเราศึกษาวิธีการเขาแต่ในที่สุดแล้ว มันก็เหมือนคนเราครับนะ เราไม่สามารถจะเดิน เรียกว่า ย่ำตามรอยเท้าของคนอื่นได้ตลอดเวลาทั้งชีวิตหรอกถึงเวลานึงอ่ะ เราอาจจะทาบรอยเท้าในช่วงแรกครับถึงเวลานึงเนี่ยเราคิดว่า เส้นทางนี้มันไม่เหมาะกับเราเว้ย เราก็จำเป็นจะต้องนะครับ ก้าวไปออกนอกเส้นทางที่เขาเดินครับนะไปสร้างเส้นทางรอยเท้าตัวเองครับนี่ครับผมว่าเนี่ย พี่มาร์คบอกเนี่ยคุณจำเป็นต้องเลยครับ ออกแบบกลยุทธ์ให้เข้ากับบุคลิกตัวเอง ซึ่ง จากประสบการณ์เองนะ กว่าที่คุณจะเจอกลยุทธ์ที่เหมาะกับตัวเองนั้น คุณจำเป็นต้องศึกษาของคนอื่นก่อน ว่าเขา ใช้ยังไง เขามีอะไรดลใจให้เขาทำกลยุทธ์นี้ใช้แบบนี้มันแล้วก็ เราเอามา ลองใช้ดู work ไหม ถ้าไม่ work ก็ปรับแต่งเล็กน้อย แต่ว่าแก่นน่ะยังคงเหมือนเขาครับนะฮะ แก่นเหมือนเขา หลักการเหมือนเขา เทคนิคจัดการเงินเหมือนเขา ปรัชญาเหมือนเขา แต่ว่า กลยุทธ์นั้นออกแบบ ให้มันเข้ากับตัวเราเองครับ ตรงนี้ผมว่าถ้าใครเข้าใจนะ คุณจะรู้ว่าต่อไปคุณควรจะทำอะไรนะฮะ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมเจอด้วยตัวเองนะครับ ก็เล่มนี้นะฮะ แนะนำนะ เดี๋ยวผมจะพยายามเอาไอเดียมา แชร์คุณฟังต่อไปแล้วกันนะ ย้ำอีกครั้งนะว่าการเทรดนั้นไม่ใช่มีเพียงแค่ entry นะครับ exit จำเป็นนะ position sizing จำเป็น trading management จำเป็นครับ แล้วก็วินัย ความได้เปรียบจำเป็นเช่นกันนะครับ ก็ศึกษาให้มันรอบด้านไหนๆเรามาเส้นทางนะครับ อย่าได้อยู่เพียงแค่กลยุทธ์นะครับ เพราะว่ามันไม่พอนะ ไม่พอ ซึ่งเล่มนี้ บอกคุณชัดเจนนะว่า สิ่งที่จำเป็นต่อความสำเร็จในการเทรดนั้น คุณแจ็คชเวเกอร์เน้นย้ำนะว่า ไม่ใช่ เพียงแค่เรื่องกลยุทธ์ครับ แต่ เป็นเรื่อง mindset การบริหารจัดการ การจัดการความเสี่ยง ตรงนี้ต่างหากที่สำคัญมากกว่านะครับ ก็เท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ